เอาไอ้น้ำมันมา ลาอยู่ปสาม หัดหัดถอดไข่ค่ะพี่น้องค่ะ เอ้ยนี่หม้อยังไม่ได้เดือดน้ำมันก็เยอะ เอ้ยนี่หม้อยังไม่ได้เดือดน้ำมันก็เยอะ เลย มาแกะฝามาแกะฝามาค่ะ เอ้ยนี่หม้อยังไม่ได้เดือดน้ำมันก็เยอะ เลยค่ะ เลยค่ะ น้ำมันมาน้ำมันมาหยดใส่ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะหนูก็เปิดเลยตีไข่ตียังไงคะแม่บอกหลายหลายครั้งแล้วนะคะ เลย มาแกะฝามาแกะฝามาค่ะ ยังไม่ได้แกะ ยังไม่ได้แกะเลยค่ะ หนูจะกินกี่ฟองคะ เอาสองฟองบ่เอามา นี่เอามาตั้งนี่ ลาอยู่ปสาม หัดหัดถอดไข่ค่ะพี่น้องค่ะ เลย มาแกะฝามาแกะฝามาค่ะ น้ำปลา มีไหม มีซอสไหมเอ่ย กำลังเตรียมจ้ะพี่น้อง กินง่ายอยู่บ่ลูก เปิดแก๊สให้ก่อน ดูส่งคือจะบ่ได้กินง่ายดอก ซ่อมเบิ่ง <laughs> น้ำปลา มีไหม มีซอสไหมเอ่ย กำลังเตรียมจ้าพี่น้อง ลาอยู่ปสาม หัด หัดทอดไข่ค่ะพี่น้องค่ะ กินง่ายอยู่บ่ลูก เปิดแก๊สให้ก่อน เอ้า ยังเหมือนไรอันนี้ตัน กินง่ายอยู่บ่ลูก เปิดแก๊สให้ก่อน น้ำมันมา น้ำมันมาหยดใส่ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ หนูก็เปิดเลย อืม ได้แล้ว หนูจะใส่อะไรเอ่ย กินง่ายอยู่บ่ลูก เปิดแก๊สให้ก่อน อืม ได้แล้ว หนูจะใส่อะไรเอ่ย อาด หุงข้าวเทิงหนึ่งข้าวเหนียวเทิงหุงข้าวเจ้าค่ะพี่น้องจ้า ป้ากินง่ายอยู่บ่ลูก เปิดแก๊สให้ก่อน เอาน้ำมันคืออะไรเถอะลูก อืม ได้แล้ว หนูจะใส่อะไรเอ่ย ก็ได้กินง่ายแล้วค่ะพี่น้องค่ะ กำลังทำ ก็ได้กินง่ายแล้วค่ะพี่น้องค่ะ กำลังทำ เอาไอ้น้ำมันมา หนูไม่ชอบกระเทียม ตะหลิวหนูอยู่ไหนลูก น้ำมันมา น้ำมันมาหยดใส่ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ หนูก็เปิดเลย ลูกหลาเอ้ย มาทอดไข่ลูก มาตีไข่มา ทอดไข่กับน้องจ๋าเนาะ ลาอยู่ปสาม หัด หัดทอดไข่ค่ะพี่น้องค่ะ อืม ได้แล้ว หนูจะใส่อะไรเอ่ย ดูส่งคือจะบ่ได้กินง่ายดอก ซ่อมเบิ่ง <laughs> ดูส่งคือจะบ่ได้กินง่ายดอก ซ่อมเบิ่ง <laughs> ยังไม่ได้แกะ ยังไม่ได้แกะเลย มาแกะฝามา แกะฝามาค่ะ กินง่ายอยู่บ่ลูก เปิดแก๊สให้ก่อน ดูส่งคือจะบ่ได้กินง่ายดอก ซ่อมเบิ่ง <laughs> เลยค่ะ เบิ่งข้าวข่อยงามๆค่ะพี่น้องค่ะ เอาน้ำมันคืออะไรเถอะลูก เอ้า ยังเหมือนไรอันนี้ตัน ลูกหลาเอ้ย มาทอดไข่ลูก มาตีไข่มา ทอดไข่กับน้องจ๋าเนาะ หนูไม่ชอบกระเทียม ตะหลิวหนูอยู่ไหนลูก หนูไม่ชอบกระเทียม ตะหลิวหนูอยู่ไหนลูก ยังไม่ได้แกะ ยังไม่ได้แกะเลย เอ้ย นี่หม้อยังไม่ได้เดือดน้ำมันก็เยอะ ลาอยู่ปสาม หัดหัดทอดไข่ค่ะพี่น้องค่ะ น้ำปลา มีไหม มีซอสไหมเอ่ย กำลังเตรียมจ้ะพี่น้อง ตีไข่ตียังไงคะแม่บอกหลายหลายครั้งแล้วนะคะ กินง่ายอยู่บ่ลูก เปิดแก๊สให้ก่อน ทำนี่ล่ะ เราจะเตรียม กระทะ จะได้